ถ้าคุณกำลังเจอปัญหาเสียเวลากับการจัดทำรายงาน จัดการกับข้อมูลไม่ได้ ไม่รู้จะนำเสนอข้อมูลในรูปแบบไหนให้สวยดังใจ วันนี้เราจะนำเสนอหลักสูตร เปลี่ยนข้อมูลบน Report ง่ายเร็วได้ดั่งใจด้วย Data Studio ค่ะ สามารถดึงข้อมูลได้จากแหล่งข้อมูลต่างๆ เช่น Google Analytics Facebook Google Sheet เพื่อสร้างรายงานที่พร้อมนำเสนอได้อย่างรวดเร็วค่ะ แสดงแดชบอร์ดเพื่อง่ายต่อการใช้งาน พร้อมทั้ง Visualize ข้อมูลออกมาเพื่อง่ายต่อการทำความเข้าใจ อีกทั้งเปรียบเทียบแบ่งกลุ่มข้อมูล และยังสามารถแชร์ให้กับเพื่อนร่วมงาน หรือส่งลิงก์ให้กับบุคคลภายนอกเข้าถึงหน้าแดชบอร์ดได้ง่าย หลังจากผ่านการเรียนรู้ในคอร์สนี้แล้ว จะช่วยปรับการทำงานของคุณ ให้พร้อมรับมือกับทุก report ได้อย่างแน่นอนค่ะ กับหลักสูตร ปรับเปลี่ยนข้อมูลบน Report ง่ายเร็วได้ดั่งใจด้วย Data Studio กับ ARIT ค่ะ